ในวันนี้ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Ride Passion ช่องของเราที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับจักรยานยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในประเทศไทยและหลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จักรยานยนต์ที่เราจะพูดถึงในวันนี้คือ Yamaha PG-1 รุ่นปี 2026 ซึ่งถือว่าเป็นการกลับมาอีกครั้งของสไตล์มอเตอร์ไซค์ครอบครัวหรือที่หลายคนเรียกกันว่าโมเปดอขนาดเล็ก แต่ได้รับการพัฒนาจากแนวคิดดั้งเดิมมาเป็นยานพาหนะที่ทันสมัยมากขึ้น ทั้งในด้านการออกแบบสมรรถนะการประหยัดน้ำมันและฟังก์ชันการใช้งานที่ตอบโจทย์การขับขี่ในชีวิตประจำวันอย่างแท้จริง Yamaha เริ่มต้นโปรเจกต์ PG-1 โดยวิเคราะห์พฤติกรรมของผู้ใช้ในประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้าน พบว่ากลุ่มผู้ขับขี่ส่วนใหญ่มองหารถที่มีความทนทาน ขี่ง่ายใช้งานได้หลากหลาย และมีค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาที่ไม่สูงเกินไป โดยเฉพาะกลุ่มวัยทำงานวัยเรียนและครอบครัวขนาดเล็กที่ต้องการพาหนะคู่ใจสำหรับการเดินทางในชีวิตประจำวัน PG-1 ถูกสร้างขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการเหล่านี้โดยเฉพาะ โดย Yamaha ตั้งใจให้โมเดลนี้เป็นสัญลักษณ์ของคำว่า practical และ affordable ที่จับต้องได้จริง เมื่อมองจากรูปลักษณ์ภายนอก Yamaha PG-1 ปี 2026 ได้รับการออกแบบให้มีความทันสมัยแต่ยังคงกลิ่นอายความเป็นโมเปดอดั้งเดิม ด้านหน้าใช้ไฟหน้าแบบเลดทรงกลมที่ผสมผสานระหว่างความคลาสสิกและความโมเดิร์นได้อย่างลงตัว ชุดแฟริงออกแบบให้มีเส้นสายที่เรียบง่ายแต่แฝงความแข็งแรง พร้อมกับตัวถังที่มีขนาดกระทัดรัด น้ำหนักเบาทำให้ผู้ขับขี่ทุกเพศทุกวัยสามารถควบคุมได้อย่างมั่นใจ เบาะนั่งถูกออกแบบให้กว้างและนั่งสบายทั้งผู้ขับและผู้ซ้อนท้าย ในขณะที่ตำแหน่งแฮนด์บาร์ถูกยกขึ้นในระดับที่เหมาะสม ทำให้ท่านั่งเป็นธรรมชาติลดความเมื่อยล้าเมื่อต้องขี่ในระยะทางไกลหรือเจอรถติดในเมือง ด้านขุมพลัง Yamaha PG-1 ติดตั้งเครื่องยนต์ขนาดเล็กแบบ 114 cc 4 จังหวะ SOHC ระบายความร้อนด้วยอากาศซึ่งเป็นเครื่องยนต์ที่ได้รับการพิสูจน์แล้วในเรื่องความทนทานและประหยัดน้ำมัน ระบบจ่ายน้ำมันเป็นหัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์ที่ Yamaha ปรับจูนมาเป็นพิเศษเพื่อให้เหมาะสมกับเชื้อเพลิงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ส่งผลให้การเผาไหม้มีประสิทธิภาพสูง ใช้น้ำมันเพียงเล็กน้อยแต่ให้ระยะทางที่มากขึ้น ตามการทดสอบ PG-1 สามารถทำอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยได้สูงถึง 65 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าตอบโจทย์คนไทยที่ใช้รถในชีวิตประจำวันและต้องการความคุ้มค่าอย่างแท้จริง แม้ว่า PG-1 จะถูกออกแบบมาเป็นรถเล็กแต่ Yamaha ไม่ละเลยเรื่องสมรรถนะการตอบสนองของคันเร่งมาในรูปแบบที่นุ่มนวลแต่ทันใจ เหมาะกับการใช้งานในเมืองที่ต้องเจอสัญญาณไฟแดงและการหยุดออกตัวบ่อยครั้ง เกียร์ที่ใช้เป็นระบบเกียร์วน 4 สปีดที่ขึ้นชื่อในเรื่องการเปลี่ยนเกียร์ที่ง่ายและทนทาน เหมาะกับผู้เริ่มต้นหรือคนที่ไม่ถนัดรถเกียร์ธรรมดาแบบสปอร์ต ระยะคลัตช์และการตอบสนองถูกปรับจูนให้เหมาะสมกับผู้ใช้ทุกระดับประสบการณ์ ระบบช่วงล่างถือเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งของ PG-1 ด้านหน้าใช้โช้คแบบเทเลสโคปิกมาตรฐานที่ให้ความมั่นคงเมื่อขับผ่านถนนขรุขระ ส่วนด้านหลังเป็นสวิงอาร์มพร้อมโช้คคู่ที่ปรับความแข็งอ่อนได้ในระดับหนึ่ง รองรับการบรรทุกของหรือผู้โดยสารซ้อนท้ายได้ดี ล้อเป็นแบบซี่ลวดขนาด 17 นิ้วรัดด้วยยางที่ออกแบบมาให้เกาะถนนทั้งบนพื้นแห้งและพื้นเปียก เบรกหน้าใช้ดิสเบรกส่วนด้านหลังยังคงเป็นดรัมเบรกเพื่อลดต้นทุนและง่ายต่อการบำรุงรักษา สิ่งที่ Yamaha PG-1 ภูมิใจนำเสนอคือความสามารถในการเป็นรถที่ใช้งานได้จริงสำหรับครอบครัวไทยบริเวณใต้เบาะมีพื้นที่เก็บของขนาดพอเหมาะที่สามารถใส่หมวกกันน็อกแบบครึ่งใบหรือของใช้ประจำวัน เช่นกระเป๋าเล็กขวดน้ำหรือเสื้อกันฝนนอกจากนี้ยังมีตะกร้าหน้าเสริมเป็นอุปกรณ์เสริมสำหรับผู้ที่ต้องการความสะดวกสบายมากขึ้น เหมาะกับการขี่ไปตลาดหรือซื้อของใช้ในชีวิตประจำวัน อีกหนึ่งจุดเด่นที่ Yamaha ให้ความสำคัญกับ PG-1 คือการออกแบบมาเพื่อรองรับการบรรทุกและการใช้งานในชนบท หลายพื้นที่ในประเทศไทยยังคงมีถนนที่ไม่เรียบหรือเป็นทางลูกรัง Yamaha จึงได้ปรับให้ช่วงล่างมีความแข็งแรงพิเศษ โครงสร้างเฟรมถูกเสริมจุดเชื่อมต่อเพื่อเพิ่มความทนทาน สามารถใช้งานในพื้นที่ต่างจังหวัดได้อย่างไม่ต้องกังวล ตัวรถยังมีความสูงใต้ท้องเพียงพอที่จะไม่ติดสิ่งกีดขวางง่ายๆทำให้ขับผ่านถนนที่ไม่สมบูรณ์ได้อย่างคล่องตัว Yamaha PG-1 รุ่นปี 2026 ยังใส่ใจเรื่องความปลอดภัยด้วยการติดตั้งไฟหน้าเลดที่สว่างชัดในเวลากลางคืนพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ช่วยให้รถมองเห็นได้ชัดเจนในตอนกลางวัน เพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานจริง นอกจากนี้ยังมีมาตรวัดความเร็วแบบดิจิทัลที่อ่านค่าได้ง่าย แสดงผลทั้งความเร็วระดับน้ำมันเชื้อเพลิงและระยะทางในการขับขี่ ในแง่ของราคา Yamaha ตั้งเป้าให้ PG-1 เป็นมอเตอร์ไซค์ที่เข้าถึงได้ง่าย โดยคาดว่าราคาจำหน่ายในประเทศไทยจะอยู่ที่ประมาณ 45,000 ถึง 55,000 บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้สำหรับกลุ่มเป้าหมายที่เป็นคนทำงานระดับเริ่มต้น นักเรียนนักศึกษาหรือครอบครัวในเมืองเล็กๆ ที่ต้องการรถใช้งานจริงจังหนึ่งคัน เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งในตลาด เช่น Honda Wave 10i หรือ Honda Wave 125i Yamaha PG-1 มีจุดขายที่แตกต่างคือดีไซน์ที่ดูแข็งแรง ทันสมัยและใส่ฟังก์ชันที่ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตจริงมากกว่า Yamaha ยังเน้นความเป็นมิตรกับผู้ใช้มือใหม่และผู้หญิง โดยออกแบบให้รถมีน้ำหนักเบาเพียงประมาณ 100 กิโลกรัมเท่านั้นทำให้เข็นหรือเลี้ยวในพื้นที่แคบได้อย่างง่ายดาย สิ่งที่ทำให้ PG-1 กลายเป็นที่พูดถึงในวงกว้างก็คือการที่ Yamaha เลือกตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นฐานการผลิตและจำหน่ายหลัก ไม่เพียงแต่ในประเทศไทยแต่ยังรวมไปถึงอินโดนีเซียเวียดนามและฟิลิปปินส์ซึ่งล้วนเป็นประเทศที่มอเตอร์ไซค์โมเปดอมีบทบาทสำคัญในชีวิตประจำวัน Yamaha ใช้กลยุทธ์การตลาดที่เน้นความเป็นเพื่อนร่วมทางที่เชื่อถือได้ โดยมีแคมเปญโฆษณาที่เล่าเรื่องราวของผู้ใช้ในชีวิตจริง ทั้งชาวบ้านในชนบทพนักงานออฟฟิศและนักศึกษา ถ้าเรามองลึกลงไปในเชิงสังคม Yamaha PG-1 ไม่ได้เป็นเพียงแค่ยานพาหนะแต่มันยังเป็นสัญลักษณ์ขององค์การเข้าถึงโอกาส ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปทำงาน ไปเรียนหนังสือหรือแม้กระทั่งการใช้ขนของเล็กๆ น้อยๆ เพื่อสร้างรายได้เสริม Yamaha ต้องการสื่อสารว่ารถคันนี้สามารถพาคุณไปทุกที่ที่คุณต้องการโดยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่าย และไม่ต้องกังวลเรื่องความทนทาน อีกหนึ่งมิติที่น่าสนใจคือ PG-1 ถูกออกแบบมาเพื่อให้สามารถปรับแต่งได้ง่าย Yamaha เตรียมอุปกรณ์ตกแต่งแท้มากมายไม่ว่าจะเป็นกล่องท้ายตะกร้าเสริมการ์ดป้องกันหรือแม้กระทั่งลายสติกเกอร์พิเศษทำให้ผู้ใช้สามารถปรับแต่งรถให้เหมาะกับสไตล์และการใช้งานของตัวเองได้อย่างอิสระ ซึ่งตรงกับความนิยมของวัยรุ่นไทยที่ชอบทำให้รถของตนดูมีเอกลักษณ์ ในด้านสิ่งแวดล้อม Yamaha ยังพัฒนาเครื่องยนต์ PG-1 ให้สอดคล้องกับมาตรฐานไอเสียยูโร 5 ที่กำลังจะบังคับใช้ในหลายประเทศ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจที่จะทำให้รถรุ่นนี้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ลดควันดำลดมลพิษ และช่วยให้การใช้งานยั่งยืนมากขึ้น สรุปแล้ว Yamaha PG-1 ปี 2026 เป็นโมเปดอขนาดเล็กที่ไม่ได้เล็กแค่ขนาด แต่ยังยิ่งใหญ่ในแง่ของคุณค่าและการใช้งานจริง มันคือรถที่ Yamaha ตั้งใจสร้างมาเพื่อให้ตอบโจทย์ผู้ใช้ทุกกลุ่ม โดยเฉพาะในประเทศไทยที่การเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์เป็นเรื่องปกติของชีวิตประจำวัน PG-1 คือรถที่ไม่เพียงแต่ขี่ง่ายแต่ยังทนทานประหยัดน้ำมันดูแลรักษาง่ายและราคาจับต้องได้พร้อมทั้งยังมีดีไซน์ที่สวยงามและระบบที่ทันสมัย และนี่ก็คือการรีวิวแบบละเอียดของ Yamaha PG-1 รุ่นปี 2026 จากช่อง Ride Passion ถ้าคุณกำลังมองหารถจักรยานยนต์ที่ใช้งานง่าย ดูแลสบายและตอบโจทย์ทุกการเดินทางในชีวิตประจำวัน PG